ไงวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้
โอ้
โอ้เกือบเป็น นี่ครับมันนี่
มันเหียแล้วเอาเอามันเปื้อน
บ่ขึ้นมาไว้
สาธิต สิมาเฮ็ด
เออ
สูตร เอ่อยังก่อเอื้อนยังก่อ อุ
อึมอึมเนื้อ
อึบ
อึบเหงื่อ
อึบเนื้อ อึบซี่โครงเนื้อวัวนะครับอึบ เฮ็ดแบบสูตรแบบไก่อึบไก่แล้ววะ อืมอ๋อเดี๋ยวมาเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดต้องเบิ่งนี่ครับขั้นแรกก่อนนี่ครับ
แต่ส่วนหัวยิงไข่นี่ตั้งแต่สามโมงเช้าแล้วนี่
พิธีพิธันตัว อืม
สิบเอ็ดโมงก็ได้เดี๋ยวนี้
ครับลักษณะการซอยก็ต้องบอกว่าบ่เคยสูบซ่ามานะครับเนาะ <laughs> อ่า มาทาน นี่ครับ นี่คือ เนื้อซี่โครงครับ เลาะ มาจากซี่โครงของเนื้อวัวครับเนาะนี่ครับ เดี๋ยวติดมันหน่อยๆครับ เราจะมาทำการตำเครื่องอึบครับ จำแก้วคมๆนะครับนั่นครับเบิ้งครับ เครื่องเขากับมี กระเทียมพริกไทยพริกแห้งนะครับเนาะ ครับมาทานครับ
มากกว่าส่วนนี้ว่ะ ฮะ
โอ้ครับวิธีการนี่ครับวิธีการซอยซาก็อย่างนี้ประมาณนี้นะครับนี่ครับโอ้
โอ้ย บ่ได้ตำมื้อนี้
อืมแผนกซอย มาทานครับ บ่สูบสาธิตบ่บ่บ่สูบแต่กกมันครับกับหาก
ตัวมันกระดูกด้วย
เพราะ เพราะยังยำกินเอาคน สมุนไพร
เนี่ยตามนี้นี่บ่ควร
มาทาน อ่าใส่จังหวะนี้นะ
โอ้ย
อ่า
เออโอ้ขากันระบาดเลย
ว่าอีโน่แล้วดึก
เออ
คอมเมนต์หรอก
โอ้โห
เออ
โอ้จะคือจะโมโหดเดี๋ยวนี้
คมมีด
คมเมียบ
หวานทานอ่ามา มาเบิ่งครับต่อไป ว่ามันจะเสียบขนาดใดนะครับเนาะนี่ครับเอ้ย ไม่อยู่ตากเลย ตัวนี้ นี่ครับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับตอนนี้ ทั้งเอาทั้งฮ้อนทั้งแดดทั้งครึ้มครับ มาดูวิธีการซอยเนื้อนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋าครับ ให้พอดีครับนะครับเนาะนี่ครับวิธีหั่นนะครับเนาะ ปึ๊บ เนื้อมันจะนุ่มอยู่แล้วครับ เนื้อตัวนี้มันจะแทรกมันนะครับนี่ครับ พอดีคำสดครับนี่ เนื้อซี่โครงครับนี่ครับโอ้ยนี่ครับเบิ้งพี่น้อง
ยังไม่ยิ้มเนาะ
สุดยอดดีครับ หัวตำมันจะบ่เลี้ยว
ข้าวตำโอ้ยแต่ตำกูพอแห้งแล้วนี่ บางคนตำ
ปึ๊บนี่หั่นหั่นลูกเต๋านะครับนี่มึงเนื้อโอ้ มันจะพอยของมันอยู่ครับ พอดีครับนะครับเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้าเช็ดเนื้อเน่าให้กินครับ
อ่า
ว่ามึงกินน้อยไปยังมึง
อืม
เอาอีหลี
มันเป็นลูกเต๋าพอดีคำนะครับอันนี้ นี่ครับ สุดยอด
มองมาพากินเดี๋ยวน้อง
เออ นะครับอึบ อึบ อึบ มาทานครับพี่น้อง โอ้จะแสบครับพี่น้องเอ้ยแสบมัน สุดยอดครับ พี่หอดซอครับพี่น้องสูตรเด็ดครับสูตรสาธิตไตตำของเรา
เนื้อติดโค้งวะนี่
เนื้อที่โค้งครับมันจะแสกมันน้อยๆนะครับ
ถ้าเป็นหมูกับหมูสามสันแน่นอน
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับมันแสกมันนะครับโอ้ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งคนอยากตำบ่เป็นตาแดกรู้ครับเบิ่งคนน่ะ โอ้
อ่ะโอเคครับขั้นตอนต่อไปครับ วิธีการปรุงนะครับเนาะนี่ครับไป เรียบร้อยครับเรียบร้อยนี่ครับสาธิตตามเรียบร้อยแล้วครับเลี้ยงแน่บ่เลี้ยงแน่ครับเพราะว่ากันนะครับเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวได้ป่ะนี่ ตอนต่อไป เอียงนะเอียงนะ
เหนื่อย เออ
ฮะ
เป็นยัง
พริกพริก เอาใช้น้ำก่อนหมดเนี่ย
อะไรหมด
นี่ครับ
อะไร
เทลงไปนะครับ พร้อมกับใบมะหูดนะครับนี่ ลอยครับนี่ ฮะตักใส่สาธิต กุกเทวดาของเรานะครับ
อึบเนื้อ
อึบเนื้อสูตรสาธิตไตต่ำนะครับอืม
โอ้เฮียเฮีย
นี่ครับพี่น้องครับเออ โอ้แต่แสบขนาดพี่น้อง
มีมีรถดีกว่า
มีมีมุ้ยอืม
รถห่างก็หลายคันจอดอยู่
รถห่างกันไล่ขั้นห้องลูกพี่
เออ
<laughs> โอ้ ได้ที่บุงไอ้สาธิตไปได้มุกตลาดมุกตลาดนัดเนาะ อืม อ่า
อ่าพกมาสิไปด่างโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่านะ
นี่
อย่า
ไม่เอา
นี่ล้างโคกล้างโคก
อย่าเอาลำลางหก
เออล้างโคกครับ
โอ้โห
อ่ะ
ที่ใช้ได้บ่
เดี๋ยว วงรถ
หืม
อืม
อะไรเอ๊บ นี่โอ้ต่างไทย
หาน้ำ หาน้ำปลาผมรถมา
โอ
เนี่ย้
ถูกเงี้ยซ้ำเนี่ย
พวกใหญ่สร้างหน้าฟาร์มเรียบร้อยเลย อืม
เอารถดีมาหน่อย
เนี่ย สั่งที่เดียวเลยมันแล้ว นี่ครับชี้หนาครับ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ายังนี่ ชัดๆโอ้ยุบเนี่ย
เอือบเนื้อครับ
คิดถูกป่ะไหมเป็นป่ะ
ดูว่าไม่เอา
ยังไม่มีใครช่องไหนทำนะครับนี่
เอือบเนื้อ
เออ สูตรสาธิตใต้ต่ำนะครับอืม มาเสียบตะเขียพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเรียน
พอมีมีไป
บ่แล้วได้บ่ได้ใส่ชูรส
บ่ได้เอาเลย
เอาถ้วยไปใส่
เดี๋ยวกัน
บ่ได้เอาเลยเอาไปเลยมัน
บ่แล้วครับ ก็บ่ใส่บ่สุรสบ่แล้วครับนี่บ่ใส่แต่มาเขา
บักหลายหัวหนึ่งว่าน
โอ้โห
ใส่ไรแท้
ตายดอกบานนี่
มันเข้มนะ
เอาออกอีกได้เป็นอย่างหัวหน้า
โอ้ โอ้
ลายโพดลายโพด
สู้เดียวบ่เอาเลยบ่
เอาเลย
โอ้ยนะ นี่มึงช่วงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ขา
นี่ครับ
ขาได้เพิ่นใส่บ่หมด
เออ
มาบ่ได้
ใส่รสดีบ่แล้วเด้ครับใส่ผงชูรสอีก อืมบัดนี้เอาเอาเอามาว่ากันสูตรสาธิตมัน เอาไม่นาน
ไปใส่อยู่เถียงซุมื้อสิไปใส่
เอาไม่นาน มี หน้าที่เสียมอย่างเดียวครับที่ได้เฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดประโยชน์ครับเฮ็ดไปเฮ็ดไปอืม
ได้ดีอยู่บ่ฮะ
อืม
ฮะ ใส่บ่ดี
บ่
อืม มาทาน พี่น้องแมว เออ สุดยอดครับสาธิตเรา กุ๊กเทวดานะครับ เบิ้งมงคลครับโอ้ของแขวของไม่ครับ ฝีมือขนาด อ่ะขั้นตอนต่อไปบ้านนี้ ใส่ผงชูรสก็ข้างไฟเนาะเดี๋ยวกับผงชูรสต่อครับพี่น้อง บ่เดียวผงชูรสดอกใส่เดือดีบักหลายทั้งวันนี้
โอ้
กัดไหมกัดไหมกัดไหม
โหโหหน่อยโพด
อืม กัดอีก โอ้ยผมก็จำเข็มนี่กัดเอาไว้ เอาอีก โอ้เป็นมือเป็นมือแล้วมันแย่งขิงวะ เนาะ ง่ายเราประมาณนี้
ถ้ามันอยากใส่เวิร์ดช่วงซะหัว
เออ
ยิ้มใส่เวิร์ดช่วง
พวกหัวใส่ผ้าเต็มท้อง
บ่ได้กิน
กัด กัดง่ายๆก่อน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้เกือบเป็นเหี้ย
แม่ แม่ก็พูดอะไร
เออเอาเอา
เอาลงซะก่อนเอาลงซะก่อน
เอาเลยก่อน
ใส่ก่อน ใส่เท่าซ่องพุ่นบ่
เดี๋ยว ใจเย็นๆครับคุณอาใจเย็นๆอย่าเพิ่งโอ้ดุนผงชูรสครับพี่น้องครับ ฮึบ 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 เงบเงบเงบ เงบ เงบเงบเอามาพออีกเอาอีก อ่า อ่านี่มันย่างหรอกล้วนหนไหมพี่น้องเอ้ย
มามามาเอาซองมา
เออ
บ่เสียบมันอยู่ไปทั้งรสดีผงชูรส ย่างบัดนี่ อ่าล้างน้ำครับล้างน้ำน้ำล้างโคกครับต่อไปโอเคครับ ล้างไฟบัดนี้เอ๊ะ มาทาน มาทานจวด นี่ครับ เอาใบหัวจิงไข่หรือใบตะไคร้ป้วนนาไปครับ จะเพิ่มความหอมนะครับเนาะเผื่อเพื่อนครับ ดับกลิ่นคาวของเนื้อนะครับ นะ รสชาติฟาดบึ้ม สุดยอด นะครับติดแก๊สตั้งเตาแล้วอ่านี่ ยังนี่ น้ำยังนี่ ข้างข้างเทิง นะ
เดี๋ยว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 
ปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งข้าม
ปึ๊บ นี่
เอาอันนั้นอย่าเพิ่ง
นะมานี่ เมื่อบังสมนะมันครับว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหนนะครับเนาะโอ้ขวดเย็นๆนะครับโอ้ห่อนเนี่ย ขออนุญาตปรุงนะครับ โอ้เดือด เดือดบบๆนะครับ มาทานครับนี่ครับ เรียบร้อย นี่ครับปึ๊บขวางไว้อึด เอาท่านวัดอีกวัน
เดี๋ยวนี้มาสม
นี่ครับเรียบร้อยครับนี่ อึ๊บซี่โครงงัวนะครับเรียบร้อยครับเบิ้งตะแซ่บเจียวขมครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ กองเขาใหญ่กองเขาใหญ่
ยังนะ
ไม่เรากองเขาหน่อยครับแม่ครับคุณหมอนี่ นี่กองเขาใหญ่ครับเออ เออขึ้นมาเอา ได้เขาแล้วอุ่นใจนะครับพี่น้องครับ นี่นะ สุดยอดครับอ่ะ ต้องเขาแพงกันครับเขา กินบัดฟาร์มครับเขาห้องนี่ฟาร์มทานนี้ครับ
มึงรออยู่แล้ว
จิมมี่ใช่ปะเห็นจิมมี่ปะเออจิมมี่ไหม
เรื่องตัวเพิ่นเฮ็ดหยังบุนี่
ไม่ใช่ มาได้จานอีกบ่ ไปมาได้จานอีกบ่เนาะ โอ้มาทานดีมาครับมามามา
มาแล้วมาแล้วคุณนายมาแล้วย่างมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาครับมาชิมเมืองมาเนี่ย โอ้ นี่ครับ
อืม ปั่นเข่าสาธิตมันกักเหรอ
อืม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 
อื
อื
ม
ม
มีแก้วคม
อืมโอ้ผมอยู่เก่า
แก้วคม
อืม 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 ใช่ปะ รสชาติไหนยังตัก สุดยอดครับพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินน้ำกัน ครับครับ
สุดยอดครับสุดยอด
นี่ครับกระเพาะ กระเพาะพ่นหรือกระเพาะปลาครับนี่ครับหาอย่างครับ
แซ่บ
นี่ครับสุดยอดครับ อืม อืม
โอ้โอ้
อืม อืมสุดยอดครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดมึงจะขับมึงกันนะ มาเสียบแต่แขครับไม่เรียน มาทาน
โอ้ยมุกหยังไงเรียนเมื่อกี้นี่ มุกตลาดนัดก็เรียนมาเรียนนี่
ยิงเลดยิงเลดมากเป็นฟ้ามครับ
มุกตลาดนัดกระเด็นว่าว่าพิจารณาจากของเลย
นี่เขากัดแล้วท้อ
อู้เบิ่งคุณนะ
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม อืม
ปากเลยว่าสาธิตว่ะ
จับมา
เออเออเออ
ส่วนหนังเนี่ยผมเสียบ อืมนะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้เบ็ดแต่ว่ามีพักอยู่แล้ว
โอ้ฟังเสียง โอ้ยอ่ะยินล่าจังหวะเนี่ย
วันนี้ครับ
อืม
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอเป็นฝากติดตามทีมงานผม น้องๆผมทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ
นะ